สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเปิดไพ่ของคนเกิดวันอังคารนะครับ วันนี้วันอังคารที่สี่ นะครับ สี่ถึงสิบเอ็ด มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัด ขีดไพ่ ไม่ให้มันเป็นครึ่งวงกลม ให้มันเป็นเครื่องหมาย question mark หยิบมาสิบใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยตัวสุดท้ายไปเลย วัดดวง อ่ะ หญิงแกร่งหญิงเหล็กแกร่งทั่วแผ่นนะครับ วินดาบ ถ้าพัดดาบมามันก็ยากๆหน่อยนะครับ อะไรที่ทำอยู่เนี่ย เบื่อเบื่ออยากกับงานที่ทำ อาชีพที่ทำ สิ่งที่ทำ แต่มันเป็นรายได้นะครับ มันเป็นการเงินที่เกื้อหนุน นี่คือการขยายการเติบโต ทั้งงานไม่ขยายเติบโตก็แสดงว่าคุณทำมากกว่าหนึ่งอย่าง เหนื่อยเพิ่มขึ้น เออ มาอีกแล้ว เมื่อวานวันจันทร์ก็มาสิบดาบ หกเหรียญ เก้าถ้วย เด็กถ้วย หก หกดาบ คิงไม้เท้า อ่า วันอังคารนะครับ ตอนนี้ที่ดูนะครับ ไพ่ไม่ขึ้น ไม่มีไพ่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็ มันก็ตีความได้เหมือนกันแหละ จะขึ้นไม่ขึ้นนะ เพียงแต่ว่าอาจจะส่งผล ไม่ชัดหรือไม่เยอะ แต่ถ้ามันมาถึงแม็กเต็มแม็กเต็มสิบเนี่ย มันเยอะแน่นะครับ ไอ้นี่สิ่งนี้กังวลใจสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้น หรือสิ่งที่ช่วยจะแก้ปัญหาในตำแหน่งที่ห้าเนี่ย สิบดาบอะขาดขาดจบจบแรงแรงร้ายร้ายใส่ไปเลยเต็มเต็มนะ นั่นคือความคิดของคุณอยู่นะครับ ใจเย็นนิดนึงครับ ใจเย็นนิดนึง ครับ ถ้าเป็นดาบก็บอกแล้วว่ามันจะยากหน่อยในสิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะ คุณตั้งใจว่า วันเนี้ย อืม คุณจะขายของให้หมดเนี่ย ให้ได้เงินอย่างน้อย หนึ่งพัน บาท วันนี้ให้ได้ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทแล้วเลิกเลยไปนู่นไปนี่ สมมติให้ฟังนะครับว่า อืม ไม่กว่าจะได้กูตั้งพันบาท ขายแปดโมง แม่งจะสามทุ่มแล้วกูได้เก้าร้อยห้าสิบเอง เหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าขึ้นควีนดาบอ่ะเป้าหมายคุณชัดเจนคุณก็เปลี่ยนเป้าหมายแล้วคุณก็ต้อง ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำด้วยนะครับ บางทีพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทดสอบจิตใจเรานะครับ เราอยู่ภายใต้กฎของโลกนะครับ อะไรที่ควบคุมโลกอ่ะ จักรวาล อะไรควบคุมจักรวาล มหาจักรวาล <laughs> ไปไกลเกินกลับมาใหม่ หน้าที่ตรงนี้นะครับ เรื่องโดยทั่วไปนะครับเริ่มที่การงานก้าวไม้เท้าคิงไม้เท้าเนี่ยมันดูสอดคล้องมันดูสมดุลมันดูแบบเป็นก้าวไม้เท้าเบื่อเบื่อแล้วงานเนี่ยโคตรเบื่อไม่อยากทำแต่ต้องทำแปดไม้เท้าเนี่ยการงานมันขยายมันเติบโตอืม มันอาจจะมีผู้ร่วมหุ้นเข้ามาเพิ่มหรืออาจจะ มีสินค้าตัวใหม่เข้ามาเพิ่มกูอย่างเงี้ยขายไม่ค่อยจะดีมึงเพิ่มอันนั้นอีกแล้วประมาณอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิงไม้เท้าเนี่ยคิงไม้เท้าแปลว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะในความหมาย ถ้ามันขึ้นในสถานการณ์นะหรือเติบโตขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งอ่ะมันหมายถึงว่า คิงเนี่ยทำท่าแบบเนี้ยเหมือนจะลุกจากที่นั่งแล้วกูไม่อยากอยู่แล้วมันอะไรเนี่ยมันซ้ำซากจำเจมีแต่ความน่าเบื่อเพิ่มขึ้น ข้อเสียของการทำงานประจำก็คือมันมันเบื่อมันทำเหมือนเหมือนเดิมข้อดีก็คือว่ามันทำให้เราชำนาญเนี่ยครับเราชำนาญขึ้นอยู่ที่คุณจะมองด้านไหนนะครับชำนาญขึ้นเก่งขึ้นหลับตาทำยังได้เลยเออคนเดียวก็ทำได้มือเดียวทำได้อะไรประมาณนี้ครับคือคิงไม้เท้า เพราะฉะนั้นความเรื่องของการงานเนี่ย การงานมันคือรายได้ครับถ้าคุณมีงานคุณมีรายได้นะครับ ถึงจะเบื่อคุณก็ต้องทนนะครับ แต่ทนเท่าที่ทนได้นะครับอย่าทนจนตัวเองรู้สึกเจ็บรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วจนกระทั่งเป็น โรคเครียดหรือว่า ถึงขั้นป่วยครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงขนาดนั้นครับ บางครั้งเนี่ยหกดาบเนี่ยการเดินออกจากปัญหาไปชั่วพักชั่วครู่ชั่วยามเนี่ย ไปอยู่ใกล้ๆน้ำไปอยู่ ธรรมชาติอ่ะให้มันมันสบายใจอ่ะคุณชอบไปตรงไหนมันสบายใจคุณก็ไปอยู่ตรงนั้นสักระยะหนึ่งสักช่วงหนึ่ง ออกมาจากปัญหาซะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะแก้ด้วยตัวมันเองแหละครับถ้าคุณคุณคุณ คุณมัวไปยุ่งไปดันทุลังในความ ที่เราไม่ชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมมันก็จะหาทางวิธีออกยากครับมันก็จะมีแต่ความเครียดเพิ่มขึ้น การเงินนะครับหกเหรียญ หนึ่งเด็กถือเหรียญ หกเหรียญแปลว่าเงินรั่วไหลก็ได้หมายถึงคนใจบุญสุนทานก็ได้หมายคนที่ ชอบใช้จ่าย ชอบซื้อ รั่วไหลเป็นน้ำเลย ซื้อแหลกเลย ซื้อแหลกเลย แต่ว่า คู่กับเด็กถือถ้วย การเงินยังมีอยู่ นะครับ ธุรกิจที่ทำ รายได้ที่ทำ มันยังมีอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ย เออ ทำบุญทำทานบ้างนะครับ เห็นว่าเขาจะให้คนให้ขอทาน อีกมือหนึ่งอ่ะ เขาให้ตาช่างถืออยู่ วัดความสมดุลว่าไหนควรจ่ายไม่ควรจ่ายนะครับ แต่ส่วนมากทุกทีอ่ะ โดยส่วนใหญ่ผมดูมาเนี่ย ได้หกเหรียญเนี่ย งก งกกับเรื่องที่คนต้องต้องจะต้องสำคัญอย่างเงี้ย เอาพูดตรงๆเลยอ่ะ มาดูดวงกับผมเนี่ย ถามค่าครูบอกค่าถูกโหหมอลดหน่อยดิ อืม เอางั้นเลยอ่ะครับ หมอเนี่ยหูแบบลดหน่อย อืม ได้ ถ้าคุณไม่มีไพ่หกเหรียญ ถ้าคุณไม่มีไพ่สี่เหรียญ ถ้าคุณไม่มีไพ่ เก้าเหรียญ ผมจะ ลดให้คุณ แต่ถ้ามีไอ้สามใบเนี่ยผมไม่ลดให้คุณนะ หรือถ้าคุณจะอยากให้ลด ค่าครูผมก็จ่ายตามที่ ความคิดหรือว่าสติปัญญาหรือคุณน่ะคิดว่าตัวคุณ สิทธิของคุณมันมีค่าแค่ไหนอ่ะคุณก็จ่ายแค่นั้น โอ้หมอพูดซะขนาดนี้ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ดูดวงอ่ะมันไม่ใช่เหมือน ข้าวผัดกะเพรากุ้งข้าวผัดกะเพรา ไก่ไข่ดาวนี่มันไม่ได้ดูกันทุกวันเหมือนกินข้าวนะครับ คนหนึ่งบางทีเป็นปีๆหลายปีไม่เคยดูดวงก็มีด้วยซ้ำคนหนึ่งอาจจะดูปีละครั้งคนหนึ่งอาจจะสองครั้งหรือคนหนึ่งอาจจะเดือนละครั้งมันไม่เหมือนกันครับ แต่ที่แน่ๆเหมือนกันคือต้องการแก้ปัญหานะครับหมอดูมันคือด่านสุดท้ายที่เขาจะเข้าหาเพราะฉะนั้น เขาก็ต้องเข้าหาสิ่งที่เขาเชื่อและศรัทธานะครับว่าช่วยเขาได้ สำหรับผมอะ แน่นอนครับผมทำอาชีพนี้มาก็เพื่อแก้ปัญหา ปัญหาตัวเองแก้ไม่ได้อะแก้ได้ครับมันมันทำไมจะแก้ไม่ได้มันแก้ได้แก้ได้ผมก็แก้ได้หมดแหละ แต่ว่าบางครั้งอะจังหวะและเวลามันไม่ใช่มันไม่ได้คุณไปฝืนทำคุณไปแบบ อ่ะบังคับมันอะคุณไปแบบพยายามจะเอาชนะให้ได้มันไม่ได้ไงไม่ได้คุณก็เจ็บตัวฟรี เอออย่างผมรู้ว่าผมต้องไปนู่นไปนี่ต้องทำนู่นทำนี่แต่ผมรู้ว่าระหว่างที่ผมทำเนี่ยผมจะต้องเกิดความเครียดผมต้องเกิดความกดดันผมต้องแบกรับปัญหา ผมก็คำนวณจากรายได้ที่ผมรับอะครับ สมมุติให้เดือนละหมื่นอย่างเงี้ย แต่ต้องทำงานต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยเพื่อไปถึงทำงานเท่านี้เท่านี้นี้อย่างเงี้ย เหมือน กูเสียค่ารถกูเสียค่าน้ำมันสมมติมีรถแต่ไม่มีรถก็เสียค่าเดินทางรถเมล์ต่อรถตู้รถตู้ไปต่อมอไซค์มอไซค์ไปต่อ ข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำมาขึ้น จักรยานปั่นเอาอีก ให้คิดอย่างนี้ครับว่ามันไม่คุ้ม เพราะนั้นไม่คุ้มแล้ว ยิ่งทำมันก็ยิ่งเข้าเนื้อเข้าตัว มันก็ยิ่งเข้า มาในสิ่งที่เราอึดอัด นะครับ เบียดเบียนความสุขในชีวิต เออ เพราะนั้นก็ไม่เอาครับ ก็ไม่ทำครับ มันไม่ตายหรอกครับ ตกงานอ่ะ ไม่ได้ยุให้ตกงาน โปรดเข้าใจด้วย ทุกอย่างมีสองด้านครับ ผมก็เหมือนคนตกงาน เพราะว่าถ้าไม่มีลูกค้ามาผมก็เหมือนคนตกงาน แต่ผมไม่ได้ทำอาชีพเดียว ผมทำได้หลายอาชีพ ผมทำได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นผมก็หาอย่างอื่นทำ โดยที่ไม่ต้อง เอ่อ ออกจากบ้านก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีเจ้านายแบบตรงๆชัดเจนก็ได้ ในความเป็นจริงแล้วทุกคนน่ะมีเจ้านายเป็นของตัวเองก็คือตัวเองอ่ะ จิตใจตัวเองนั่นแหละครับ ดูแลรักษาจิตใจเราให้ดีก่อนดีกว่า บนพื้นฐานของความไม่ชอบความน่าเบื่อนะครับ ถ้าคุณทำอะไรบนความน่าเบื่อ คุณทำ ทำได้นานหรือไม่นานอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับความอดทนและความอึดของคุณ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะใครเจ็บปวดนะครับ ก็เรานะครับ เราทำสิ่งที่ อ่า เหมือนเจ้านายสั่งหัวหน้าสั่งหรืองานที่เราต้องรับผิดชอบเราทำดีแค่ไหนก็ได้เท่าเดิมครับ น้อยมากอ่ะที่จะมีคำชมจากหัวหน้าหรือเจ้านายหรือเจ้าของบริษัทอ่ะน้อยครับ เพราะนั้นให้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคุณทำอะไรผิดอ่ะ เยอะมากอ่ะ ที่มันจะเห็นนะ มันเห็นคุณตั้งแต่คุณเข้างานวันแรกเลยอ่ะ เออ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสู้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไป เมื่อคุณต้องทำคุณก็ต้องทำให้มันสนุก จำไว้นะครับ จำไว้เลยนะครับ ผมคิดแบบนี้ตลอด ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันให้มันดักดานให้มันแบบ อยู่กับที่เดิมแม่งไม่เพิ่มเติมอะไร ผมจะคิดว่าทุกครั้งที่ผมไปทำงานอ่ะ ตอนสมัยผมทำงานทุกที่อ่ะ นะครับ ผมจะคิดว่าเนี่ยคือวันแรกของการทำงาน คุณนึกถึงความเป็นจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติคุณตกงานอย่างเงี้ย คุณตกงานเป็นเดือนเป็นเดือนห้าเดือนหกเดือนเป็นปีเป็นปีสองปีอ่ะ วันหนึ่งถ้ามีงานเข้ามาแล้วคุณได้ทำงานอ่ะ คุณจะรู้สึกไงครับ คุณจะดีใจถูกไหมครับ คุณจะมีความ เฮ้ย กูมีความหวังแล้ว เดี๋ยวกูได้งานแล้วกูจะมีรายได้ กูจะมีเงินเพื่อจะจ่ายนู่นซื้อนี่ ถูกไหมครับ เออ แต่คนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างนี้นะครับ ทำมาโหกูทำมาห้าปี กูทำมาสองปีเจ็ดเดือน กูทำมา เกือบห้าอาทิตย์แล้ว ทำไมไม่เห็นมันดีอะไรได้ขึ้น เพราะคุณไม่ได้คิดถึงวันแรกครับ เมื่อคุณคิดถึงวันแรก วันแรกของการทำงาน วันแรกของการที่ได้ รับโทรศัพท์ว่าพรุ่งนี้คุณมาทำงานได้เลยนะ ได้เงินเดือนเท่านี้ได้นี้นี่ ถ้าคุณนึกถึงวันแรก แค่นั้นเองครับ งานที่คุณทำมันจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมอ่ะ คุณคิดถึงวันวันแรกเสมอครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันวันแรกเราก็จะมีอะไรอ่ะ เราเราก็จะมีความสุขความกระตือรือร้นนะครับ เรามีเหมือนมีความหวังรออยู่นะครับ เหมือนว่า อืม เนี่ยกูจะได้เงินเดือนครั้งแรกแล้ว กูต้องตกงานมาสี่ปีกว่าอะไรแบบเนี้ย นะครับ ซึ่ง มาอยู่ในไพ่ของเด็กถือถ้วย นั่นคือเด็กใช้จินตนาการใช้เซนส์ใช้สัมผัสในการที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ เนี่ยเหมือนอยากจะออกจากงานเพื่อที่จะไปทำธุรกิจส่วนตัวแบบหนึ่งจะทำธุรกิจอะไรอะ เกี่ยวกับน้ำทุกอย่างได้หมด เกี่ยวกับ เอ่อ การขายที่มันมีการต่อยอดเนี่ยอย่างเนี้ย คิงไม้เท้าส่วนมากก็จะเป็นข้าราชการนะครับ ไม่เป็นราชการก็เป็นคนที่สามารถ ทำอะไร แล้ว คนส่วนใหญ่ เข้ากันได้กับเราดีหมด เราเข้ากับคนส่วนใหญ่ได้เป็นนักขายเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อืม ไอ้ส่วนเก้าถ้วยเนี่ยผมว่ามันสะสมปัญหาไว้เยอะนะครับ ในเชิงซ้อน หมายถึงเพราะไพ่เก้าถ้วยมันคือไพ่รักซ้อน อืม ไม่ซ้อนเราก็ซ้อนแฟนเรานะครับ หรือไม่ก็เราอะไปซ้อนแฟนคนอื่นเขาเออแบบเนี้ย ถ้าเป็นในด้านสถานการณ์มันคือปัญหามันซับซ้อน ซับซ้อนเมื่อคุณสะสมปัญหามันไว้เยอะคุณไม่ได้แก้นี่ พอมัน พอมันพันเงินยุ่งจนเป็นจนลิงเหมือนลิงแก้แห่แล้วอะมันก็เลยแก้ยาก แก้ยากทำไงมันก็ต้อง ตัดปัญหาด้วยการให้มันจบจบไปซะเลยอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ครับ การดำรงชีวิตการดำเนินชีวิตของคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ คงไม่มีเวลามานั่งคิดอะไรประมวลผลแบบผมก็เข้าใจครับ แต่ผมว่าประมวลผลได้เร็ว เพราะว่า ผมดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ มันคุ้มไม่คุ้มผมก็จัดการเลยครับ ผมจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังก็ได้นะครับ ไม่นานครับ ผมอยู่ ฝั่งหนึ่งของกรุงเทพ แล้วต้องไปทำงานอีกฝั่งหนึ่งของกรุงเทพอ่ะ เรียกว่าชานเมืองกรุงเทพอ่ะ ระยะทางที่ผมจะต้องไปทำงาน สี่สิบกิโลถึงสี่สิบสองกิโล และงานเข้าแปดโมงครึ่งอ่ะ คุณคิดง่ายๆว่าผมจะต้องตื่นเท่าไหร่ ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ผมมีมอเตอร์ไซค์อ่ะการทำงานเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มันสบายแล้ว ผมนึกในใจแล้วมันสบายแล้ว ว่า เรามีเครื่องมือที่มันเหมาะสมกับงาน ซึ่งเขาก็จ้างให้ผมไป รับเช็คส่งเอกสารหรือส่งของส่งอะไรเงี้ยโดยมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นก็ ผมประมวลเลยเขาให้วันละหกร้อยห้าสิบปึ๊บ เออหกร้อยห้าสิบ ผมหักค่าน้ำมันวันละเจ็ดสิบแปดสิบตอนนั้นมันมันน้ำมันไม่ได้บ้าคลั่งขนาดนี้นะครับ <laughs> น้ำค้างตอนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทน่าจะจำไม่ผิดประมาณนั้น หักค่าน้ำมันค่าน้ำมันหักค่ากินหักอะไรไปแล้วผมเหลือวันละสามร้อยกว่าบาท สามร้อยห้าถึงสามร้อยแปดสิบบาท มันคุ้มครับ มันคุ้มเพราะว่าเนื้องานโดยที่ผมดูเนื้องาน แค่ไปเข้าออฟฟิศแล้วเอางานจากออฟฟิศออกมาทำ ทำเสร็จแล้วกลับบ้านเลย ไม่ต้องย้อนกลับออฟฟิศ กลับบ้านตัวเองไปเลย เห็นไหมครับ ผมว่ามันคุ้ม อ่า ผมก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เดือนสองเดือนเข้าเดือนที่สอง เดือนที่สอง เดือนใกล้เดือนที่สาม เราก็เริ่มไม่ดี เฮ้ย มันวิ่งไกลเว้ย เออ มันอยู่ชานเมือง งานทางวิ่งทางตรงที่เป็นสิบสิบกิโล ยี่สิบกิโลอย่างเงี้ย กว่าจะเข้าตอกซอกซอย รถเราก็เสื่อมสภาพเร็ว เราก็ต้องดูแลรถ แถมบางทีเราโดนเฉี่ยว โดนเกี่ยวล้ม โดนอุบัติเหตุ เขาก็ไม่ช่วย เฮ้ย ถ้างั้นหกร้อยห้าสิบ มันคงไม่พอและไม่คุ้ม ผมก็ออกครับ ผมก็เลิกทำ ผมก็ไม่ทำ ผมก็พูดตรงๆ ผมก็ออก ออกโดยที่ผมไม่รู้ด้วยผมจะไปทำอะไรต่อ ผมก็คิดง่ายๆครับ ก่อนที่ผมจะมีงาน ผมก็ตกงานมาก่อนดิ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีงานทำก็ตกงานใหม่ แค่ <laughs> นั้นเอง แล้วก็รอหางานใหม่ เออ ทำอะไรได้อะ ทำอะไรได้เยอะแยะ เรียนหนังสือมา เรียนอะไรมา ประสบการณ์ชีวิตในการใช้ชีวิตมามันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สนใจ ผมก็ออกก็ออกมา อืม ก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ไม่เกิน สามสี่ วันเลย เขาก็โทรมา ยื่นข้อเสนอใหม่ ให้วันละแปดร้อยถ้วน อ่ะ บวกการทำประกันให้อุบัติเหตุอะไรให้ดีต่างหาก อ่ะ คุ้มไหมครับ คุ้มชิบหาย ตอนนี้ครับ ผมก็ไปทำ ผมก็ไปทำ อ่ะ แค่เขาไม่อย่างเดียวคือค่าสึกหรอรถ ค่าเสื่อมสภาพรถ เขาก็รวบรวมรวมไปแล้วกับรายได้ครับ ผมตีว่าวันละร้อยห้าสิบก็พอ ค่าเสื่อมสภาพรถ เท่ากับเดือนละพัน เดือนละเท่าไหร่อ่ะ วันละร้อยห้าสิบ เท่าไหร่วะ <laughs> คำนวณไม่ถูก สี่พันห้า เออ แต่ทุก แต่ทุกเช้าวันศุกร์อย่างเงี้ย ผมได้รับเงินสดทันทีอ่ะ สี่พัน อ่า อาทิตย์ละสี่พัน สี่อาทิตย์ก็เท่าไหร่อ่ะ หมื่นกว่าบาท เสาร์อาทิตย์หยุดก็ทำอย่างอื่นได้ แล้วอย่างที่บอกงานมันมีใกล้มีไกล แล้วรับงานเสร็จเข้าบ้านจบทุกอย่าง เออ ผมก็ทำ จนกระทั่งผมไปเจออะไรที่มันคุ้มกว่า มันสนุกกว่า แม่งได้ลุ้นกว่า ได้หลากหลายมากขึ้น ผมก็มาทำ ผมก็ออกจากทางนั้น ง้องอนยังไง <laughs> ผมก็ไม่ออก ผมก็ไม่ทำแล้ว เพราะผม เพราะผมตั้งเป้าอยู่ตลอด เริ่มต้นตั้งแต่ผมบอกว่าผมได้วันละหกร้อยห้าสิบ พอต่อไปมันก็ถึงเจ็ดแปดร้อย มันก็ได้เจ็ดร้อย ต่อไปมันก็ไปถึงพันกว่า แล้วมันก็เจองานที่ได้พันกว่าครับ นั่นคือตั้งเป้าหมายแล้วมันได้ เหมือนการสะกดจิตอ่ะ เราเรียกว่าสั่งจิตได้สำนึกนั่นแหละครับ ผมก็ได้ไง ได้วันละพันกว่า แล้วก็จะไปทำวันละแปดร้อยทำไมอ่ะ งานก็สบายไม่ต่างกัน พื้นที่การทำงานก็ไม่ได้ไกลเลย วิ่งวนไปวนมา อ่ะ เงี้ย ได้นู่นได้นี่ได้นั่นมาครับ นั่นแหละครับ เราต้องคิดต่อครับว่าเราอย่างนี้เราจะเป็นไง ด้วยเหตุด้วยผล อยู่บนพื้นฐานของความที่สบายใจ ไม่ได้มีอึดอัด ไม่ถูกบังคับ มันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้หรอกครับ ชีวิตคนนะ เราว่าเราแย่ ต่อผมว่าเจ้านายเจ้าของบริษัทเจ้าขององค์กรนะ เขาก็แย่เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะเรื่องไม่เหมือนกันเขาอาจจะไม่ขัดสนเรื่องการเงินแต่เขาสนเรื่องครอบครัวก็ได้เรื่องสุขภาพก็ได้สุขภาพเขาเองสุขภาพลูกเขาแม่เขาเมียเขาผัว มีได้หมดนะครับทุกคนมีปัญหาหมดครับ พูดมายืดยาวก็เพื่อให้คุณเข้าใจว่า ผมไม่ชอบ ใช้คำว่าอดทน ผมจะใช้คำว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวกู กูเป็นพวกมึงก่อนเดี๋ยวได้จังหวะนะกูเล่นมึงแน่เดี๋ยวมึงรอกูก่อนมึงเจอกูแน่เนี่ยผมจะใช้อย่างนี้เลยใช้อย่างนี้เลย คน จะทำอะไรก็แล้วแต่นึกถึงความเป็นจริงนะครับว่าคุณจะทำอะไรก็สักอย่างหนึ่งอ่ะคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของงานนั้นเข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้นอ่ะผมยกตัวอย่างเนี่ยผมดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเนี่ยธรรมชาติของไพ่ยิปซีอ่ะเป็นยังไงครับเขาฟ้องด้วยภาพเขาบอกด้วยภาพใบหนึ่งอ่ะตีความได้อะไรปุ๊บปุ๊บผมก็ มันไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวันปีสองปีนะครับ ซึ่ง เวลามันเดินไปผมก็เดินไปกับมันอยู่แล้วนี่เพราะนั้นผมก็เรียนรู้เพิ่มอ่านเพิ่มอ่านเพิ่ม คุณรู้ป่ะครับว่าคนคนหนึ่งอ่ะสามารถพูดนู่นพูดนี่อะไรได้มากมายสามารถรู้นู่นรู้นี่มากมายนะครับ เขาก็ต้องแลกนะครับแลกการอ่านการเรียนรู้เหมือนกันครับ เหมือนเช่นชีวิตของทุกท่านเลยครับ ท่านก็ชีวิตคือการเรียนรู้ครับท่านก็ต้องแลกยอมเสียเวลานะครับอย่างผมยกตัวอย่าง เอ่ออย่างนักกีฬานักฟุตบอลอาชีพนักกีฬาทีมชาติอย่างทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยกว่าไอ้น้องๆพวกนั้นมันจะตีจะตบอะไรชนะได้ขนาดนั้นนะเขาก็แลกด้วยชีวิตวัยรุ่นเขานะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นนะเขาอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมเขาต้องมีระเบียบมีกฎมีวินัยนะครับแลกกับอะไรครับแลกแลกกับเงินที่ได้แลกกับ การมีชื่อเสียงได้การยอมรับอ่าแล้วมันจะต่อยอดไปได้อีกหลังจากเขาจบอาชีพใช่ไหมครับทุกอย่างมันคือการแลกเพราะฉะนั้นคุณไม่อยากทำคุณก็ออก ออกมาบางทีคุณนึกไม่ออกว่าทำอะไรหรอกคุณไปนึกดีๆบางพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงรอบตัวยังมีให้คุณปรึกษาคุณก็ปรึกษา ทนอย่างเดียวแล้วไม่พูดไม่จาทนทนทน น็อตมันหลุดระเบิดบึ้มทีเดียวตายหมู่นะครับ เรื่องความรักยังไม่ต้องคิดอะไรมากครับไม่มีอะไรครับ แค่รักซ้อนรักสามเศร้าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับไม่ใช่รักสามเศร้ามันแค่รักซ้อนบางทีแค่แอบแอบด้วยไม่ได้แสดงตัวไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเดือดร้อน นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญแล้วก็โชคดีในสิ่งที่ ท่านกระทำอยู่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ใบนี้สบายตาสุดแล้ว ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ขอรบกวน นิ้วน้อยๆเรียวๆงามๆกดติดตามกด กระดิ่งแล้วก็กดส่งต่อให้ผมด้วยนะครับ ของดีๆมีไว้แบ่งปันนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆผมจะมาแบ่งปันพวกท่านนะครับมีแน่ๆครับไม่ใช่แค่การดูดวงจากไพ่หรอกครับมันมีเยอะนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับสมความปรารถนาดีดังที่ตั้งใจทุกประการนะครับสวัสดีครับ